ง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ มา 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 เฮ็ดอิหยังสู่กินมื้อเนี่ย นี่ค่ะ
คือมีพริกแกงเนาะ
ก็จะผัดพริกแกงนะคะ
พริกแกงนะ
กระเด็นเด้อค่ะ เฮ็ดไปตามภาษาเด้อค่ะเด้อ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น ใส่ลงไป จวด ใส่กุ้งลงไป อุ้ย หอมฉุย ผัดกุ้งใส่หยังเนี่ย มาดูกันค่ะ ล้างพริกแกงตัวนี้ลง อึ๊บ ค่ะ บาดนี้เป็นรายการเหยาะใส่เครื่อง จิ๊ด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  บ่ได้ ใส่ลงไป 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 อึ๊บ ในส่วนมักออกหวานจักหน่อย
แม่น
อันนี้อันนี้จักหน่อย สุกแล้วเด้ เดี๋ยวชิม โอ้ แซ่บแล้ว นางเอกของเฮามาแล้วค่ะ ผู้ใส่เบิดนี่สิหลายโพดบ่ว่าลูก
หลายอยู่เด้
หลายอยู่เด้เนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนั่น เป็นตากินบ่ค่ะพี่น้อง
โอเคแล้ว
โอเคแล้วค่ะ นี่ นี่ นี่อีกอย่าง
หอม น้องหอมพะโล้
เออ นี่อีกอย่างหนึ่ง เรียบร้อย สะตอผัดกุ้ง เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ โอ้ หอมอยู่ด้วยเนาะแม่